เรื่อง ผู้ประสบบุญเป็นอันมากแปลจากพระไตรปิฎกบาลีฉบับสยามรัฐเล่มที่ 22 หน้าที่ 271 ข้อที่ 199 ภิกขุทั้งหลาย นักบวชผู้มีศีลเข้าไปสู่สกุลใด มนุษย์ทั้งหลายในสกุลนั้นย่อมประสบบุญเป็นอันมากด้วยฐานะ5อย่าง 5อย่างเป็นอย่างไรคือ 1. ในสมัยใดจิตของมนุษย์ทั้งหลายย่อมเลื่อมใสเพราะได้เห็นนักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุล ในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อสวรรค์ 2. ในสมัยใดมนุษย์ทั้งหลายพากันต้อนรับกราบไหว้ให้อาสนะแก่นักบวชผู้มีศีล ซึ่งเข้าไปสู่สกุล ในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่า ปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการเกิดในสกุลสูง 3. ในสมัยใดมนุษย์ทั้งหลายกำจัดมลทินคือความตระหนี่เสียได้ในนักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุล ในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่า ปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่ 4. ในสมัยใดมนุษย์ทั้งหลายย่อมแจกจ่ายทานตามสติตามกำลังในนักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุล ในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการได้โภคทรัพย์ใหญ่ 5. ในสมัยใดมนุษย์ทั้งหลายย่อมไต่ถามสอบสวนย่อมฟังธรรมในนักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุล ในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการได้ปัญญาใหญ่ ภิกขุทั้งหลายนักบวชผู้มีศีลเข้าไปสู่สกุลใด มนุษย์ทั้งหลายในสกุลนั้นย่อมประสบบุญเป็นอันมากด้วยฐานะ5อย่างเหล่านี้แล เรื่อง เหตุในการให้ทานในยะที่หนึ่ง จากหนังสือพระไตรปิฎกบาลีฉบับสยามรัฐเล่มที่ 23 หน้าที่ 240 ข้อที่ 121 ภิกขุทั้งหลายการให้8ประการเหล่านี้มีอยู่8ประการเป็นอย่างไรคือ 1. บางคนหวังได้จึงให้ทาน 2. บางคนให้ทานเพราะกลัว 3. บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเขาให้แก่เราแล้ว 4. บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเขาจะให้ตอบแทน 5. บางคนให้ทานเพราะนึกว่าทานเป็นการดี 6. บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเราหุงหากิน ชนเหล่านี้หุงหากินไม่ได้เราหุงหากินได้จะไม่ให้ทานแก่ชนเหล่านี้ผู้ไม่หุงหากินไม่สมควร 7. บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเมื่อเราให้ทานเกียรติศัพท์อันงามย่อมฟุ้งไป 8. บางคนให้ทานเพื่อประดับจิตปรุงแต่งจิตภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลการให้ทาน8ประการ เรื่อง เหตุในการให้ทานนัยยะที่สอง จากพระไตรปิฎกบาลีฉบับสยามรัฐเล่มที่ 23 หน้าที่ 240 ข้อที่ 123 ภิกขุทั้งหลาย ทานวัตถุ8ประการเหล่านี้มีอยู่8ประการเป็นอย่างไรคือ 1. บางคนให้ทานเพราะชอบพอกัน 2. บางคนให้ทานเพราะโกรธ 3. บางคนให้ทานเพราะหลง 4. บางคนให้ทานเพราะกลัว 5. บางคนให้ทานเพราะนึกว่าบิดามารดาปู่ย่าตายายเคยให้เคยทำมา เราไม่ควรทำให้เสียประเพณี 6. บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเราให้ทานนี้แล้ว เมื่อตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ 7. บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเมื่อเราให้ทานนี้จิตย่อมเลื่อมใสความเบิกบานใจความดีใจย่อมเกิดตามลำดับ 8. บางคนให้ทานเพื่อประดับจิตปรุงแต่งจิต ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลทานวัตถุ8ประการ เรื่อง เหตุในการให้ทานนัยยะที่3แปลจากพระไตรปิฎกบาลีฉบับสยามรัฐเล่มที่ 22 หน้าที่ 44 ข้อที่ 36 ภิกขุทั้งหลาย กาลทาน5ประการเหล่านี้อยู่5ประการเป็นอย่างไรคือ 1. ให้ทานแก่ผู้มาสู่ถิ่นของตน 2. ให้ทานแก่ผู้เตรียมจะไป 3. ให้ทานแก่ผู้ป่วยไข้ 4. ให้ทานในสมัยข้าวยากหมากแพง 5. ให้ข้าวใหม่และผลไม้ใหม่แก่ผู้มีศีลก่อน ภิกขุทั้งหลาย นี้แลกาลทาน5ประการ คาถาผนวกท้ายพระสูตร ผู้มีปัญญารอบรู้และปราศจากความตระหนี่ย่อมถวายทานตามกาลสมัยในอริยะเจ้าทั้งหลายผู้ประพฤติตรงคงที่ เมื่อมีใจเลื่อมใสศรัทธาแล้วทักขิณาย่อมมีผลอันไพบูลย์ ชนทั้งหลายเหล่าใดร่วมอนุโมทนาหรือช่วยกระทำการขวนขวายในทานนี้ ทักขิณานั้นไม่ได้พร่องไปด้วยเหตุแห่งอนุโมทนานั้นเลย แม้ชนผู้ร่วมอนุโมทนาก็มีส่วนแห่งบุญด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อบุคคลไม่มีจิตท้อถอยในทาน ทานนั้นย่อมมีผลมาก บุญที่ทำแล้วย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในกาลข้างหน้าได้แล ในคาถาผนวกท้ายพระสูตรนั้นมีบาลีอย่างนี้ กาเลททันติสัพปัญญาวทันยูวีตมัชรากาเลนะทินนังอริเยสุอุชุภูเตสุตาดิสุ วิปสันนมนาตัสสะวิปุลาโหติคัคคินา เยตัถะอนุโมทันติเวยาวจังกโรนติวา นะเตนะทักขินาโอนาเตปิปุญญสะภาคิโน ตัสมาทะเทอปปติวานจิตโตยัตถะทินนังมหพลัง ปุญญานิปะละโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินันติ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะ